อร่อยมากค่ะ แกงเทโพเนี่ยต้องคู่กับหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นแล้วต้องมีหนังหมูสามชั้นด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมี challenge พิเศษนะคะ ก็คือเราจะไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ เป็นผักบุ้งนานะคะ เพราะว่า สองสาม วันก่อนค่ะฝนตกหนักมากนะคะ ตอนนี้ผักบุ้งนะคะ ก็กำลังงามมากเลยค่ะ เราจะไปเก็บที่ทุ่งนากันนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บค่ะเฟิร์นเหมือนเดิมค่ะ ใส่แมสด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะพ่อกำลังเก็บผักบุ้งอยู่นะคะ ผักบุ้งแก่ไหม ไม่ค่อยแก่นะคะเป็น
ไม่แก่
แก่ไหม
ไม่แก่
ไม่แก่ เป็นผักบุ้งยอดนะคะ
ยอดโผล่พ้นน้ำ
ยอดโผล่พ้นน้ำค่ะ
คนโคราชเรียกว่าผักบุ้งบองน้ำ
คนโคราชเรียกว่าผักบุ้งบองน้ำค่ะ ใครเป็นคนโคราชก็จะรู้นะคะ ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะค่ะ เป็นผักบุ้ง เป็นผักบุ้งของเรานะคะ ยอดอวบๆเลย นี่สมชายมาเล่นด้วยละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะเลาะกัน
เอาก็ไม่ต้อง
ดำ
เห็นกันไม่เคยได้เลย สมชายก็มานั่งดูพ่อเก็บผักบุ้งอยู่นะคะ ทำท่าหล่ออยู่นะคะ
ไป มาลงมา
ตอนนี้แม่ก็กำลังเด็ดผักบุ้งนะคะ แม่เด็ดยังไงเด็ดให้ดูหน่อยค่ะ
เอาแต่ยอด
เอาแต่ยอดนะคะ แล้วก็เอาใบที่แก่ออกนะคะ วันนี้เราจะทำแกงเทโพกันนะคะ เก็บครั้งหนึ่งนะคะ กินได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์เลยค่ะ
โอ้โหเยอะไป
อ๋อ กินวันเดียวค่ะ หนึ่งกระสอบค่ะ เราจะมาลงกันให้ดูเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งนะคะ นี่ เราใช้มืออย่างนี้เลยนะคะ ผักบุ้งตอนนี้งามมากนะคะ สวยมาก จริงๆมันไม่ลึกอย่างที่คิดนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นโคลนนะคะ นี่นะคะ เราเด็ดมาแล้วเราก็สะบัดอย่างนี้เลย นี่เราก็จะได้ผักบุ้งของเราแล้วนะคะ สวยมากนะคะ อืมยอดมันยาวมากค่ะ แล้วก็ถามว่าอวบไหมยังไม่อวบนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งได้น้ำนะ ถ้ามันได้น้ำเต็มๆนะบอกเลย ยอดอวบแล้วหวานมากก่อนหน้านี้ก็มีคนมาเก็บแล้วนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะกลับไปแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะ จบเนี่ยกูละเสียว ตรงไปถึงตรงนั้นเลย
อืม
คนนี้ก็เยอะนะ
คนมาลงเก็บเลย
ฮะ
คนมาลงเก็บเลย
ยังไงนะ คน
คนก็ไม่กล้าเก็บ
แต่ก่อนไม่มีใครกล้าเก็บเลยค่ะ แต่ว่ามีสองตายายนะคะ มีตาต้อมกับตาละยายละ เป็นผู้บุกบุกเบิกนะคะ มาเก็บ ผักบุ้งกัน แล้วก็เริ่มมีคนมามากขึ้นนะคะ แต่ว่า แต่ว่าก็แค่ประมาณสองสามคนเท่านั้นค่ะ คนไม่เยอะเราก็เลยถอดหน้ากากได้ ยังไม่เต็มถุงไม่กลับบ้านค่ะ ตอนนี้ยังได้แค่ครึ่งถุงเอง แม่มันแตกแล้ว หมูมันได้แล้วนี่
ยัง
อีกสักพัก
เราจะมาชิมกันนะคะ นี่เลยร้อนๆ ได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว รอหมูนุ่ม แล้วก็จะใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ คนนี้นะคะก็เป็นแกงเทโพเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมนะคะ ดูเลย กินคู่กับข้าวเปล่านะคะ ตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วนะคะ เรามากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เป็นแกงเทโพที่แม่ของเฟิร์นทำเองนะคะ อันนี้เฟิร์นไม่ได้ทำเองค่ะ แค่เป็นลูกมือเท่านั้นค่ะ แล้วก็มากินพร้อมกับข้าวเปล่านะคะ พ่อกับแม่ไม่ยอมถ่ายด้วยค่ะ ก็เลยต้องมาถ่ายเองนะคะ ก็เลย เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ ข้าวของเฟิร์นค่ะ เป็นข้าวกล้องผสมข้าว ข้าวขาวนะคะ คือบ้านเราเนี่ยทำกินแบบเนี้ย ทุกวันไหมก็ไม่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำอาหารกินเองมากกว่า แล้วก็เฟิร์นชอบทำอาหารอะไรด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ซื้อข้าวแกงถุงเลยนะ เพราะว่าข้าวแกงถุงเขาจะใส่ผงชูรสเยอะ แล้วก็รสชาติไม่ถูกปากด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ เอ่อตลาดก็ปิดนะคะ เพราะว่ามีคนติดโควิดด้วยนะคะ นะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็อยู่กับแฟนนะคะ แฟนอยู่ข้างหลังค่ะ แฟนอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ค่ะ แฟนของเฟิร์นเองค่ะ <laughs> ก็มาชิมกันเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ เนื้อผักบุ้งแบบ แบบ ฉ่ำๆเลยนะคะ น้ำซุปของเรา ซุปแกงเทโพ มาชิมคำแรกให้ดูกันค่ะ นี่คำใหญ่ๆเลย ร้อนนะคะ ขอเป่าหน่อย อืม อืม อร่อยมาก คือน้ำ น้ำซุปอะ น้ำแกงเทโพอะ มันเข้มข้นค่ะ เพราะว่าเราทำข้ามคืนเนาะ จริงๆอะเราจะกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่พ่อแม่ไม่ยอมถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างแสงไม่สวยนะคะ มืดหมดนะคะ เราไม่มี ซอฟต์บ็อกซ์แบบคนอื่น เราก็ใช้แสงธรรมชาติเอาละกัน อร่อยมากค่ะ แกงเทโพเนี่ยต้องคู่กับหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นแล้วต้องมีหนังหมูสามชั้นด้วยนะคะ ปกติบ้านบ้านเฟิร์นจะซื้อหมูสามชั้นแบบไม่มีหนัง แต่ว่าแกงเทโพต้องมีหมูสามชั้นที่มีหนังค่ะ ถึงจะอร่อย อืม น้ำมันแทรกซึมเข้าไปใน ตัวผักบุ้งค่ะ ที่มันมีรูๆแบบเนี้ย แล้วน้ำมันเข้าไปในรูอะ คือแบบ มันแตกในปากแล้วมันอร่อยมากจริงๆ สูตรนี้นะคะ ก็เป็นสูตรไม่ตายตัวนะคะ แม่เฟิร์นทำนะคะ ไม่ได้มีการวัดชั่งตวงอะไรใดๆทั้งนั้น คือฝีมือล้วนๆค่ะ ก็คือ ก็คืออร่อยมาก ก็ถ้าอยากลองทำตามนะคะ ก็สามารถตามได้ในคลิปเลยนะคะ ลอง ลองเอารสชาติที่ชอบนะคะ ทำไปเรื่อยๆก็จะได้รสชาติที่อร่อย แต่อันนี้บอกเลยว่าถ้าทำตามแม่ของเฟิร์นนะคะ ก็บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ คืออร่อยอะ ทุกเมนูนะคะ เฟิร์นแทบจะไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะ เพราะว่ามันกินแล้วคอแห้งแล้วรู้สึกสุขภาพไม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ผมร่วงบ่อยนะคะ ก็เฟิร์นก็จะไม่ชอบกินส้มตำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ จะกินแค่ตำไทยนะคะ แล้วก็จริงๆไม่ได้ดัดจริตนะ แบบกินส้มตำ ไม่ชอบกินส้มตำ เพราะว่า คืออยู่โคราชคิดว่าส้มตำโคราชไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยถูกปากสำหรับเฟิร์นเท่าไหร่ แต่ว่าเออถ้าไปแถบแถบแบบว่าขอนแก่นหรือว่าแถบแถบแบบว่าอีสานแบบไปอีสานเลยอ่ะ เออปลาร้าเขาอร่อยมาก อร่อยกว่าที่นี่ ไม่รู้เป็นอะไร เราอาจจะไม่ชอบกินส้มตำอยู่แล้ว แต่ว่าเออไปกินแถบนั้นอ่ะ คืออร่อยจริงๆนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ <laughs> แต่เฟิร์นไม่ค่อยชอบนะคะเป็นคนโคราชจริงค่ะ แต่ว่าเฟิร์นก็พูดโคราชได้บ้าง แต่ว่าคืออยากพูดเป็นภาษากลางๆให้ผู้ชมได้ฟังมากกว่า เพราะว่าบางคนฟังไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย บางคลิปอาจจะมีติดสำเนียงโคราชบ้างนะคะ ถ้า ถ้าลืมตัวอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆอ่ะเฟิร์นเป็นคนไม่ชอบกินอาหารอะไรเยอะนะคะ แต่น้ำหนักก็ไม่เคยลงเลย <laughs> ทั้งๆที่มีออกกำลังกายบ้าง แต่ว่ามันไม่เคยลงเลย อาจจะผิดวิธี อาจจะทำผิดวิธีเนาะ แต่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย ก็ส่วน ส่วนใหญ่ไม่ขึ้น ส่วนใหญ่จะเท่าเดิม ตอนนี้เฟิร์นหนักประมาณห้าสิบ ก็หนักแบบเนี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่ม มสาม มสี่แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นเพิ่มอีก ถ้าขึ้นเยอะก็เพิ่มมาสองโลสามโล แต่ว่าเฟิร์นก็พยายามควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ เฟิร์นจะให้ดูอะไรคะ นี่ค่ะหมากำลังรอกินค่ะ มันหิวข้าวค่ะ สภาพรอการรอกินมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวที่นอนอ้าซ่าอยู่อย่างนั้นนะคะ มันชื่อว่ากระรอกค่ะ เอ้ย มันเป็นหมาทำไมถึงเรียกมันว่ากระรอก เพราะว่าตอนเด็กนะคะ บอกเลย มันหน้าเหมือนกระรอกมากเลยค่ะ ตอนโตนะคะ มันยิ่งกว่ากระรอกอีกค่ะ มันซุกซนยิ่งกว่ากระรอกอีกค่ะ เหมือนกันมากค่ะ เวลา เวลาเดินเข้ามาหานะคะ มันก็จะปัดหางหมุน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  เหมือนกระรอกเลยค่ะ ก็เลยให้มันชื่อว่ากระรอก ส่วนตัวสีขาวปลอกคอสีน้ำเงินนะคะ มันชื่อสมชาย ที่เราเคย <laughs> เคย ถ่ายไปนะคะ โอ้นอนหลับตาตาขาวเลยเนาะ สม สม นี่ เดียก็หันนะคะ อยาก อยากให้กินข้าวอยู่ค่ะ ยังไม่ได้หาข้าวให้ หมากินเลย กินกันต่อค่ะ อืม เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเหลือเยอะมาก ดู ขนาดตักมาน้อยแล้วนะคะ คือเฟิร์นเป็นคนกินข้าวน้อยมาก กินได้ไม่ค่อยเยอะ แบบ แต่ถ้าตอนไหนแบบ หิวมากๆก็จะกินเยอะค่ะ คือน้ำซุปเนี่ยมันมีความขมนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราใส่ เอ่อ อะไรนะ ผิวมะกรูด เราใส่ผิวมะกรูดด้วย มันก็เลยมีความขมด้วย แต่ว่าพอมันกินเนี่ย กินกับแกงรวมกันเนี่ย มันผสมผสานแล้วมันมีหลายรสชาติ มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็ม คือ คือเป็นการส่วนผสมแบบอร่อยอะ คือคนสมัยแต่ก่อนเนี่ย อืม เขาก็หาทำกันเนาะ แบบคิดสูตรนั่นสูตรนี่ แต่มันอร่อยจริงๆ เฟิร์นก็พยายามจะกินให้หมดนะคะ เพราะว่า มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะ เสียใจ <laughs> เฟิร์นกินข้าวไม่หมด
นี่ค่ะก็เฟิร์นก็กินเสร็จแล้วนะคะ เออเพื่อนๆ ปกติเฟิร์นกินข้าวได้น้อยมากเลยนะคะ แต่วันนี้เฟิร์นตักข้าวเยอะค่ะ อีกอย่างนะคะ แกงเทโพแม่เฟิร์นอร่อยค่ะ ก็เลยเออกินกินไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเฟิร์นก็พยายามฝืนกินนะ ไม่ใช่เพราะมันไม่อร่อยนะ แต่เฟิร์นเป็นคนกินได้น้อยค่ะเพื่อนๆ ก็แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ เพื่อนๆลองไปลองทำดูนะ เพราะว่ามันทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ ใครที่แบบว่ามีสระข้างบ้านหรือว่าเหมือนบึงข้างบ้าน แล้วมีผักบุ้งแบบบ้านเฟิร์นนะ ไปหาเลยค่ะ ไปหาเลยค่ะ ไม่ต้องอาย ตอนแรกๆนะ ถามว่าอายไหมนะคะ คืออายค่ะ คือพ่อแม่ไปหา พ่อแม่ไปหา แล้วก็เออมีคนมองว่าเออทำอะไร ทำไมเก็บผักบุ้งอะไรเงี้ย บางคนนะคะ เขาก็มาถามแบบว่าขอได้ไหม ขอซื้อนู่นนี่นั่น สุดท้ายแม่ แม่ก็เลยไม่ให้ซื้อนะคะ ก็ให้เขาไปเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจให้กันเนาะ แล้วก็เริ่มมีคน มาเก็บเพิ่มด้วยนะ คือแต่ก่อนคือมีแค่พ่อกับแม่เท่านั้นที่มาเก็บกันสองคนนะคะ แล้วก็เฟิร์นก็จะมาช่วยเอ่อเก็บผักบุ้งบ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ที่พ่อแม่ไปเนี่ย เพราะว่าทุกเย็นนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็พ่อแม่ก็จะพาเอ่อน้องหมานะคะ ไปวิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ไปวิ่งนะคะ มันจะเครียดค่ะ มันจะ ทำหน้าเศร้าสร้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีชีวิตชีวาค่ะ ก็พามันไป ทุกวันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เฟิร์นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เฟิร์นฝากนิดนึงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฟิร์นนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ติดตามเฟิร์นต่อๆไปด้วยนะคะ เฟิร์นก็เพิ่งใหม่อยู่เนาะ แล้วก็ยังไม่เก่งในการทำ YouTube เท่าไหร่นะคะ ถ้ามีการติชมนะคะ ก็เอ่อสามารถติชมกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ